สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool วันนี้จะพาทุกท่านมาชมถัง PE tank นะครับมี 2 ขนาดด้วยกัน 50 ลิตร แล้วก็ 100 ลิตร เป็นโมเดลนะครับเป็นแบบพิเศษ มีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงสวยๆแบบนี้นะครับเป็นโมเดลที่เราสั่งพิเศษ ถามว่าทำไมคุณปรีชาต้องทำเป็นโมเดลพิเศษแบบนี้มีสีสันสวยงามแบบนี้นะมีแดงมีน้ำเงินนะครับทั่วไปเขาขายสีขาว สาเหตุที่ต้องมีสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเราต้องการแยกถังแต่ละใบออกให้ชัดเจน อย่างเช่นงานสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับมันมีการปรับ pH มีกรดและก็มีด่างนะครับสำหรับสระไหนที่มีการ automatic feed ก็คือใช้ปั๊มเคมีในการสูบจ่ายนะบางสระต้องใช้สารเคมี 2 ตัวที่เป็นกรดกับด่าง บางทีถ้าถังมีสีเดียวกันเนี่ยนะครับกรดกับด่างเวลาเราเติมผิดพลาดเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาก็คือกรดกับด่างพอรวมกันแล้วมันก็จะกลายเป็นระเบิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมนะครับภาชนะซึ่งมันมีความแตกต่างชัดเจน แล้วก็เลือกนะครับที่มาจำหน่ายนี้ความหนาแบบพิเศษด้วยเช่นกัน ทนการกัดกร่อนได้ดีมากแล้วก็จำแนกนะครับเวลาลูกค้าซื้อไปใช้งานนะครับงานสระว่ายน้ำหรืองาน water treatment ไหนก็แล้วแต่นะ ติดฉลากสติ๊กเกอร์ของเคมีให้ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะงานสระว่ายน้ำที่มีกรดมีด่างอย่าให้กรดด่างสลับกันเด็ดขาดนะครับจะเกิดเป็นอันตรายได้รวมไปถึงนะครับโรงงาน ที่ใช้ตัวคลอรีนไดออกไซด์นะครับซึ่งมีกรดด่างเป็นสารตั้งต้นนะครับควรที่จะจำแนกนะครับตัว acid และตัวเบสก็คือกรดกระด่างนี้ให้ชัดเจนเลยนะครับถังแบบนี้เหมาะสมมากนะครับมีจำหน่ายนะครับ50 ลิตรแล้วก็100 ลิตรนะครับ สนใจก็ช้อปปิ้งออนไลน์ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ www.winwinpoolshop.com นะครับหรือจะ add ไลน์มาเอาสั่งซื้อกับทีมงานฝ่ายขายก็เป็น ไลน์ ID นะครับ WinWinPool Shop ถ้ามีการออเดอร์จำนวนมากๆนะครับก็เราสามารถผลิตให้ได้นะครับก็ประมาณสัก7วันนะครับ ถ้าสั่งซื้อครั้งละใบ2ใบนะครับก็มีสต็อกอยู่ตลอดนะครับสำหรับผมปรีชาวันนี้นะครับ PE tank นะครับ Blue และ PE tank Red น้ำเงินแดงนะครับมีเท่านี้สวัสดีครับ